นี่อะไรเงี้ย จนเอ๊ะมันก็สามารถสร้างรายได้ได้ เกิดการตั้งค่าได้ แล้วก็มีโฆษณาเข้ามาได้ มันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่า เอ้ย นี่มันเป็นทางหนึ่งจนครูหนูได้ทีหนึ่ง700เหรียญครูหนูได้30กว่าใบเทาอะ30,000กว่าบาท เดือนแรก เดือนแรก แต่ครูหนูไม่ได้ได้บ้านแดงนะครูหนูได้บ้านฟ้า เมื่อจะ2 ปีแล้วเนี่ย แล้วครูหนูก็มีความรู้สึกว่า จนครูหนูทำตรงนั้นแล้วมันก็อิ่มตัวเนาะแต่ยังทำอยู่ไหมตอนนี้ก็ทำอยู่ก็ลงอะค่ะ ยังได้อยู่ไหมแล้วครูหนูก็เลยมาทำบ้านแดงบ้างเนาะ ทำบ้านแดงเนี่ย มันต่างจากบ้านฟ้า บ้านฟ้ามันลงอะไรก็ได้ค่ะ แต่พอบ้านแดงแล้วเราก็มาลงอะไรที่เป็นประโยชน์กับคนดูบ้างเนาะอย่างเนี้ยคุณหนูทำในเรื่องของวิธีการทำไอ้นี่อยู่แล้วเนาะ ถ้าเกิดใครเข้ามาก็ขอบคุณมากๆ แล้วหลายท่านก็อาจจะแชร์ไว้ดูอะไรเงี้ย บางคนมาดูครูหนูเขาก็ไม่ได้ทำเกษตร ดูมือดิ ขอบคุณมากๆ 71 ท่านแล้วก็ 21 ไลค์นะคะ บางคนหลายคนก็ไม่ได้ทำเกษตรเลย ไม่ได้ทำเกษตรเลย แล้วก็ แต่ว่าเป็นวัยเกษียณ ก็เปิดทีวีดูครูหนูนะ เปิดทีวีเหมือนมีครูหนูเป็นเพื่อนอะเช้ามาแล้วก็ได้มา10 โมงมาพูดคุย บางทีก็คุยเรื่องหมาเรื่องแมว คุยเรื่องลูกเนาะ คุยเรื่องของการออม คุยเรื่องของวัยเกษียณเบี้ยบำนาญชราภาพ อย่างครูหนูก็ ไปดูในเรื่องของกฎเกณฑ์ใหม่เนาะวันที่ 1 มกราคม 68เงินบำนาญชราภาพของกองทุนประกันสังคมเนาะครูหนูเจออะไรใหม่ๆที่ครูหนูเกี่ยวข้อง แล้วมันเป็นประโยชน์สำหรับผู้สูงวัยครูหนูก็จะเอามาลงไว้อย่างเงี้ย ดังนั้นกลุ่มที่ดูครูหนูก็หนึ่งบางทีเขาไม่ได้ทำเกษตร แต่เขาก็ หลายคนครูหนูก็ถามว่าทำไมดูครูหนูคะเขาบอกอ๋อชอบ ดูแล้วเพลินดี <laughs> อันเนี้ยทุกคนค่ะมันนิ่ม มันนิ่มปั๊บแค่เปลือกเขายังปอกไม่ได้เลยเดี๋ยวเอาไว้ทานดีกว่า เหลืออีก3ลูกนะ78ท่านขอบพระคุณมากขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่เอ็นดูครูหนูเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆเลย น่ารักที่สุดเลย ก็ครูหนูก็นอกจากจะไปออกกำลังกายแล้วทำสวนแล้วนะคะครูหนูก็ พยายามทำจิตใจ ให้มีความสุขในทุกๆวันเนาะพอเวลาจิตเราห่อเหี่ยว จิตเราเป็นทุกข์แล้วเริ่มต้นเลยก็คือต้องออกกำลังกายคือถ้าเราออกกำลังกายทุกวันอะแล้วนอนให้พอนะคะ นอนให้พอนอนอย่าเกิน4 ทุ่มเนาะ3 ทุ่มครึ่งก็ไปเอกเขนกบนเตียงแล้ว แต่ตอนนี้ครูหนูก็จะมาเรียนเสาร์อาทิตย์เนาะถ้าวันธรรมดาก็จะพยายามบังคับตัวเองให้นอนได้เร็วพอเรานอนพอออกกำลังกายพอ มันก็ทำให้เรา เอาจิตไม่ตกเนาะใช้คำว่าจิตไม่ตก แล้วก็มันจะทำเดี๋ยวขออนุญาตใส่นี่ ใส่น้ำเลยพอน้ำเดี๋ยวค่อยไปแช่เนาะ มันจะได้ฉ่ำๆมาอยู่ <chuckles> สวย แล้วพอจิตเราไม่ตกอะเราก็จะทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ได้เนาะ เราก็จะให้อภัยคนง่าย หลายคนมีความรู้สึกว่าพอเจออะไรกระทบปั๊บ เราเคียดแค้นกลับ หรือเราไม่ให้อภัยเขาเนี่ย ครูหนูบอกได้เลยว่า เพราะว่า เราไม่พร้อมอะ เราไม่พร้อม เราไม่พร้อม เพราะตัวเรา 1อาจจะหิวอยู่ 2อาจจะง่วงอยู่ 3อาจจะมีความพะวงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ วิธีที่ดีที่สุดก็คือครูหนูอยากให้ทุกคนออกกำลังกายเนาะ บอกตัวเองด้วยแหละ บอกตัวเองด้วยแหละว่าให้ออกกำลังกายนอนให้พอ แล้วทุกเรื่องมันจะดีเองเนาะ เราจะมีแรงทำนู่นทำนี่ เพราะบางทีเอาจริงถ้าวันไหนไม่ได้ออกกำลังกายก็เหมือนจะขี้เกียจเนาะ คือมันคิดอะไรไม่ออกอะมันสมองตื้ออะทุกคนค่ะ พอมันสมองตื้อมันก็ไอ้นี่ไม่ได้ แต่หลายคนบอกโอ๊ยอายุเยอะแล้ว70แล้ว80แล้วเพราะ FC ครูหนูจะอายุแบบนี้เยอะเนาะ ก็ขอให้เดินค่ะทุกคนค่ะ หารองเท้าที่มันใส่แล้วนุ่มเนาะ ไม่กระแทกมากเนาะเป็นผ้าใบได้ยิ่งดี แล้วก็ไปเดินหน้าบ้านเนี่ยค่ะ เดินในรอบบริเวณบ้านเดินให้เหงื่อมันซึมๆอย่างน้อย15นาที อย่างน้อยนะถ้าได้ครึ่งชั่วโมงได้ยิ่งดี พอเดินทุกๆวันน่ะเหมือนร่างกายเราหลายคนป่วยเนาะ ป่วยแล้วก็ ทั้งข้อเข่าไขมัน กรดไหลย้อน เพราะคนแก่ส่วนใหญ่ก็จะเครียดง่ายเนาะบางทีรับไม่ได้กับภาวะที่ลูกหลานเองไม่ได้อยู่ดูแลหรือภาวะการเงินเนาะ ทำหมดแล้วเดี๋ยวครูหนูขอเจาะ ภาวะการเงินภาวะอื่นๆนี่ขอหน่อย ขอกด